อยากเห็นเต็มๆ โอเคได้ครับฟิลเตอร์ปกตินะครับ นี่เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับทุกคนครับ ตอนนี้โอ้ผมจุงมันทำไมมันยุ่งขนาดนี้ ครับผม ตอนนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มนะครับ ที่จีนนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้แบบโอ้โห เหมือนผมตอนนี้เหมือนผมความรู้สึกผมเหมือนขึ้นเวทีอะเหมือนไม่ได้ไลฟ์สดมานานแล้วแบบไม่รู้จะทำอะไร ตื่นเต้นมากนะครับ อยากซื้อหวีให้ <laughs> ได้นะครับ จะบอกว่าซื้อมาได้นะครับ อันนี้มันคือวันนี้ผมไปนี้มา คือวันนี้วันเกิดใช่ไหมครับ ก็เลยแบบ ก็เลยไปทำผม แต่งตัวแล้วก็ไปถ่ายรูปนะครับ ที่สตูดิโอนะครับ ไม่ใช่สตูดิโอร้านถ่ายรูป แถวๆนี้เลยครับ เพื่อจะได้ลงวันเกิดนะครับ ให้ทุกคนเห็นหน้าบ้างนะครับ หัวฟูเลยนะครับ ได้ไหมครับ ทรงนี้ได้ไหม ถ้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะไปสระผมแล้วนะครับ Donate ซื้อหวีให้ <laughs> Hi guys, like long, really, but like long time no see. Like I just like read all of the comment in the Twitter about like happy birthday, like you guys like really like make me emotional with your like happy birthday video. I saw a lot of like the fans and made for me. I want to say like really thank you for you guys. I'm really appreciate for that. I'm really like I don't know I can say or not, like, but yesterday, but I just start to, how to say, slide in the Twitter and then see your like video, like happy birthday video, and just I'm crying. Now I'm like confused about the language that I'm speak, because like now sometimes I'm like speak Chinese and speak English and then turn back to Thai. ครับก็ตอนนี้ผมงงๆภาษาอยู่นะครับ ไม่รู้จะพูดอะไร เพราะตอนนี้เหมือนภาษาอะไรภาษามันเตียนมากนะครับอ๋ออ๋ออ๋อลืมทักทายคนตุรกีนะครับ Merhaba arkadaşlar. Ben Chen. Üzümlü kekiniz. İstediğiniz gibi geldim. ครับผมตอนนี้มีคน 2,221 คนนะครับ Happy Birthday นะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทุกคนนะครับโอ้คิดถึงทุกคนมากๆเลย คิดถึงบรรยากาศนี้ที่แบบผมได้คุยกับทุกคนนะครับ ได้อ่านคอมเมนต์น่ะ แบบ อยากฟังจงพูดจีนอ่ะ大家好，我叫钟阿神，我来自泰国，今年我20岁了，今天是我的生日，所以你们，我看到你们的 comments in the 微博了，所以我真的开心，我真的很感动，非常谢谢啊。然后我想说，如果没有你们的爱，你们的帮助，就没有今天的我。所以，谢谢你们。พี่สเตปสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับพี่สเตปครับ อ่ะพูดภาษาจีนแล้วเมื่อกี้ ลายเสื้อน่ารักมากใช่ไหมครับ คือตัวเนี้ยผมอ่ะสั่งไปตั้งนานแล้วแบบโอ้โหสั่งนานมาก แต่กว่าจะมาก็คือนี่ช่วงนี้เลย สั่งไป1 เดือนนะครับเสี่ยวเฉิน <laughs> 啊，大家好，我叫钟阿神，但是你们可以叫我小陈呢。 <laughs> 哦，I'm shy。我还没吃饭。啊，I haven't like have a dinner yet。ผมยังไม่กินข้าวเย็นนะครับทุกคน รอมาไลฟ์ตอน2 ทุ่มนะครับ น้องมีเวลาจำกัดนะครับ ก็เลยแบบ รีบๆมาไลฟ์กันนะครับ คุยเลย คิดถึงมาก จะร้องไห้ ผมว่าตอนแรกนะครับทุกคนคือแบบ ผมนึกว่าแบบผมอยู่นี่วันเกิดผมจะใกล้ถึงแล้วใช่ไหมผมก็คิดว่าแบบไปวันเกิดผมเนี่ย ผมจะเหงา ผมจะเหงา ผมจะไม่มีนู่นนี่นั่น จะแบบจะไม่ได้แบบไปจัดปาร์ตี้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบทุกปีมันก็จะมีคนอยู่ด้วยใช่ไหมแบบอยู่คนอยู่ด้วยคน happy birthday อยู่ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็อยู่จีนนึกว่าจะไม่ค่อยมีนะครับ จริงๆแล้วก็คือมี เที่ยงคืนนี้ผมเปิดเลย เปิดดูโห เงาเงาอยู่นี่อ่านข้อความใน Twitter เนี่ยร้องไห้เลยนะครับทุกคน Arkadaşlar.
Mahal kita. Mahal kita. มิงกะลาบา Mahal kita. อ๋อพูดภาษาเกาหลีได้ด้วย 안녕하세요. 쭝아신입니다. อันนี้สำเนียงนี้นะครับ เพื่อนเกาหลีเป็นคนสอนนะครับ 안녕하세요. 안녕하세요. 쭝아신입니다. เคยมา เคยมาได้ไหมครับ Bir kere Ümraniye ha. Biz Ümraniye çocuğuyuz. <laughs> Ay. Uzun zamandır söyleyemiyordum bunu. Baby bear, baby bear. Save live ด้วยนะ ได้ครับผม ครั้งนี้นะ ผมจะไม่ลืม save live เด็ดขาด เพราะว่ามันเป็นไลฟ์แบบ โอ้โห นานๆทีอะนานๆทีผมจะมา อวยชุดใหม่หน่อยนะครับ นี่ชุดใหม่นะครับ จะบอกว่าสวยมากๆ นี่ผ้าก็ดีนะครับทุกคน จะบอกว่าผ้าดีมาก นี่จะมีน้องหมีแต่หลายตัวเลยนะครับ จริงๆน้องหมีหน้าตาซ้ำๆกันนะ แต่คือจะบอกว่างานมันละเอียดมากนะครับทุกคน นี่พูดขนาดนี้น่าจะเขาน่าพรีเซนเตอร์น่าจะเข้านะ ผมซื้อมาจากเทาเปาผมซื้อมาจากเทาเปานะครับทุกคนเทาเปาเป็นแบบเว็บจีนที่แบบเหมือนอารมณ์ Shopee นะครับ บ้านเรานะครับ คิดถึงจะบ้าแล้วโอ้ยผมหยุดผมก็คิดถึงเป็นบ้าแล้วครับ น่ารักน่ารักนะครับโห จริงๆแล้วอ่ะเสื้อตัวนี้มันเท่นะครับแต่แค่ ผมทำผมแบบนี้มันเลยดูแบ๊วๆนะครับ เสื้อดีแต่คนใส่ดีกว่าโอ้โหตอนนี้จุง Official โจมตีอย่างหนักนะครับ ผมสวย ผมสวยเหรอครับ โอ้พี่น็อตสวัสดีครับพี่น็อตสวัสดีครับนี่ครับพี่น็อตนะครับเป็น ช่างหน้ามือหนึ่งประเทศไทยนะครับผม เป็นช่างเป็นคนที่แต่งหน้าแล้วแบบโอ้โหผิวดีมากจริงๆนะครับ แต่งงานไหนเนี่ยโอ้โหดีทุกงานเลยครับ โหที่คิดถึงมากเลยวะ <sighs> เงียงคิดถึง เงียงคิดถึง เวอร์มาก <laughs> อวยซะหน่อยอวยซะหน่อย ช่วงนี้ทำอะไรบ้างเหรอ ช่วงนี้ทำอะไรบ้าง ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้พักผ่อนครับ ได้แบบออกไปเที่ยวข้างนอกบ้างอะไรอย่างนี้ ตอนมาแรกๆยังไม่รู้ไงครับ แต่หลังๆนี้ก็คือ เป็นแบบเด็กปั่นจักรยานในเมืองนะครับทุกคน ร้านแบบร้านอาหารในซอยก็คือรู้จักผมหมดเลย ไปบ่อยมาก พี่โดมสวัสดีครับ พี่โดมขอบคุณครับ พี่โดมมา Happy Birthday ด้วยนะครับ น่ารักมากนะครับ อย่าลืมฝากร้านพี่โดมด้วยนะครับ พี่โดมเขาเปิดร้านสร้อยนะครับสร้อยกำไลข้อมือแล้วก็ตอนนี้กำลังขายสร้อยเป็นแบบลายสวยมากๆนะครับ ลองเช็คเข้าไปดูในอินสตาแกรมของพี่โดมได้นะครับ พ่อค้าก็งานดีด้วยนะครับ อยากเห็นตาจุงผมบังมิดเลย อ๋อ นี่ ตาผมนะครับ ตาที่เมื่อวานนอนตี 3นะครับตี 4เมื่อวานตี 3ตี 4ทำไมถึงยังไม่ได้นอน เพราะว่าเมื่อวานนะครับ มีแฟนมี FC นะครับเขาเหมือนมา Happy Birthday ข้างล่างนะครับเขาเลยให้แบบของแบบเค้กเป็นกล่องมาอะไรเงี้ยก็มานั่งกินกัน กัดปากให้ดูหน่อยเอ้าผม <laughs> เพิ่งกัดปากไปเลย เซ็กซี่ซะหน่อย <sighs> Türkçe şarkı söyler misin lütfen? Hmm. Annem annem sen üzülme, sözlerin hep yüreğimde. Tamam, bu kadar yeter. Tamam mı? Sesim yok arkadaşlar. อ่านข้อความในแท็กหมดหรือยัง โอ้โห ยังไม่หมด <laughs> ผมถ่ายเรื่อยๆเลย ผมดูเรื่อยๆเลย ผมเห็นแบบแฟนคลับต่างชาตินะครับ Like I saw like the guys like made the project that you guys made for me, like the next of the road, like the big one, like you guys amazing, really amazing. Like I'm shocked. <laughs> I'm really shocked.
เจอพี่นายบ้างปะโอ้โห ตอนนี้พี่นายนะครับ ตอนนี้พี่นายอยู่ในรายการช่วงเออหลิงเออยีช่วงเออหลิงเออยีนะครับ ตอนนี้เป็นเด็กฝึก อยู่ในไม่ใช่เด็กยังตอนนี้เป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการช่วง 2021 นะครับ ยังไงก็แล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้พี่นายด้วยนะครับผม高兴神加油加油！你是我们的公司的可爱丹丹，加油！ครับทำไมพูดภาษาจีน อ๋อ ลืมภาษาไทย ครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม แล้วก็มีน้องอิงเฮาอยู่นะครับ น้องแพทริกนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ มีเด็กเรานะครับ เด็กสองคนเข้าไปในรายการแล้วนะครับ ยังไงก็อย่าลืมโหวตให้ด้วยนะครับ พูดถึงโปรเจกต์ที่ไทย มาดูโปรเจกต์ไทยด้วย ได้เอ้ยผมเห็นทุกอันเลยนะครับ ผมเห็นทุกอันนะครับ ผมเห็นโปรเจกต์ทุกอันนะครับ ถ้าเป็นไปได้อยากจะแบบใส่ ถ้าเป็นไปได้อะมีใครแบบสามารถแคปหน้าผมแล้วแบบอ่ะแคปหน้าผมอะแบบไปติดไว้ข้างๆข้างๆแบบข้างๆรถตุกๆอะเงี้ยเให้ผมเกาะก็ได้ ให้ผมเกาะอย่างเงี้ยอ้าว15 นาทีแล้วอ่ะนี่นะครับเกาะรถตุ๊กๆแบบนี้แล้วก็แบบนี้ผม ครับทุกคน เดี๋ยวผมใกล้ไปแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ตอนนี้ผมแบบผมเห็นทุกคอมเมนต์ใน Twitter ใน IG ไม่ว่าช่องทางไหนก็ตามผมเห็นหมดเลยครับ ในเวยปอใน Instagram ทุกอย่าง ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ support ผมโดยตลอดนะครับ support ผมโดยตลอดแล้วก็ขอบคุณสำหรับbirthday wish ทุกอันนะครับ ผมแบบดีใจมากๆที่แบบเห็นทุกคนแบบเขียน Happy Birthday ผม เพราะว่าตอนนี้ <laughs> ผมอยู่ไกลมากๆ ยังแบบไม่ได้เจอใครแบบเป็นตัวเป็นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบ ดีใจมากกว่าปกตินะครับ มีความสุขในการไถแบบในการไถแล้วก็ดูคอมเมนต์ของทุกคนได้แบบทุกคนเขียนมานะครับ So guys, I'm just talking about like freely. I want to say thank you so much for you guys like made a lot of the birthday project for me. So I'm really appreciate for that. I'm really happy to see that because like I'm here, I cannot like see you guys like for real. Just like read your like Twitter or Instagram story that you guys give and send to me or mention me in the story. So I want to say I'm really happy to see that.
So thank you so much for support me. I hope you guys will be with me like as can as possible. Maybe forever in your heart. <laughs> 哈，所以中文呢？所以我想说，非常谢谢你们的写给我的在微博，我都看到了，所以我真的很感动，很开心。我希望有一天我们要见，所以谢谢你们。Ha, evet. Arkadaşlar şimdi bugün benim doğum günüm olduğu için yani sizin doğum günü mesajlarını gördüm. Şunu söylemek istiyorum yani herkese, yani bana doğum günü mesajı atanların hepsine teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. <laughs> Söyleyemedim. Benim dilim bayağı döndü. ครับผมทุกคนก็ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะครับทุกคน ผมมาไลฟ์ได้ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้เจอกันนะครับ วันนี้ผมขอไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย ไปแล้ว เดี๋ยวผมไปหาอะไรกินนะครับ โอ้ย ผมอะไร บ๊ายบาย บ๊ายบาย ขอบายบายแบบนานๆได้ไหม ไม่อยากปิดเลยครับ จริงๆ ไม่อยากแบบปิดเลย ดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ คน like take care of yourself guys, like for everybody เขาแบบดูแลกันตัวเองดีๆนะครับ ทุกคนที่อยู่ประเทศไทยนะครับ然后呢，在中国的粉丝，中国的粉丝，我想说，照顾好自己呢。บ๊ายบายนะครับบ๊ายบายจะบอกว่าเดี๋ยวน้องจะมาโอ้ยเรียกน้อง <laughs> เรียกตัวเองว่าน้องเดี๋ยวผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลงโพสต์หนึ่งนะครับ ตอน 3 ทุ่มนะครับ ก็อย่าลืมมาดูกันนะครับผม วันนี้เพิ่งไปถ่ายมาเลยครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวดูกันนะครับ Guys, like for like 9, for 9, I'm gonna post a new I'm gonna send a new post, so you guys can check it out, okay? Bye bye. ฮะภาษาจีน大家，所以我刚刚说我要送我的新的照在微博，在微博，在 Instagram，在 Twitter，你别忘看นะ好吗？拜拜，ทุกคนไปแล้ว。